โลโลโล อ่าพี่น้องเอออันนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านบ้านสยองสินหมู่แปด ตำบลกันเซียน อำเภอยกเลิก จังหวัดบ่ให้เรียน นี่คือกระแสเสียงจากหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเฮา หรือว่าอยู่นี่ละศาลาประชาคมผมผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ ประกาศประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องบ้านเฮา เด้อเออเบิดสุผู้สุคนนั่นละ ให้ มาอยู่ที่ศาลาประชาคมประมาณบ่ายสอง มาลงซื้อกับผมแล้วผมจะพาออกไป อนามัย ออกไปทางกรมสาธารณสุขเพิ่นสิเข้ามาตรวจ เกี่ยวกับโรคโควิดนี่ละ เออให้เฝ้ามาให้ตรงเวลากันเนี่ยอย่าให้ได้สูนอย่าให้ได้เว้าดู ซ้ำนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพออีเมเอื้อยอายคือจังนั่นล่ะค่ะ พยาบาลประกาศบางเที่ยงนี่ว่าบ่ายสามเฮาสิ มีการเอิ้นผู้เฒ่าบ้านเฮาแล้วก็ผู้มาจากเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ มาตรวจโรคตรวจภัยนะคะ กับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็เริ่มเลยเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็คิวยาวจักประมาณห้าหกโมงแลงเฮาก็สิได้เซาเนาะ เอาคิวแรกเลยก็แล้วกันค่ะ คุณยายคุณยายซื้ออหย่างคะ ยายยายพ่อบอกคะ
ยายพ่อจ้ะ
ยายพ่ออ๋อยายพ่อหนูเนี่ย เป็นประธานอสม จ้ะ
ที่
แมนอสมสิมาตรวจคุณยายเนี่ยล่ะมื้อนี้คุณยายสิมาตรวจโรคอีหยัง
โอ้ยยายเป็นเบาหวาน
อ๋อเบาหวานเบาหวานนี่เห็นถือกล้องเข่ามาเขาบ่ให้ กินเข่ากินน้ำมาเด้
ยายอันกินก๋วยเตี๋ยวมาตลา
<laughs> ฮะ
ยายกินก๋วยเตี๋ยวมา
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็บ่ให้กิน
ห้วยสันติ
เออ
เอ้ายายก็บ่ฮู้เนาะ
เจ้าว่ามีลูกมีหลานตี
เอ้ามันคนละอย่างเนาะก๋วยเตี๋ยวก็เข่านั่นน่ะ
โอ้ยเขาว่าบอกเจ้าตีว่าเขากับก๋วยเตี๋ยวนี่มันแนวเดียวกันหันกินลงไปแล้วอุ่นท้องนั่นนะ
ก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเส้นเขามันเป็นเม
โอ้ยเบาอยู่กับเสียงอยู่ไม่ไงอันนี้นะแม่นลูกหลานบ่บอกบ่สอนเจ้าข้างนอก
ห้วย
เท่าใกล้สิตายแม่มหอมหอมอยู่วัดพุ่นแหม เอาอันดับแรกเอามือมา
อิหยังนี่
ล้างเจลแอลกอฮอล์ซะก่อนขออนุญาตโลกเออ
คิ้วแท้ล่ะ
<laughs> คิ้วกับอดเอาเดี๋ยวขออนุญาตพ่นสเปรย์เด้อยายเด้อ
โอ้ย มาพ่นใส่คักใส่แน่แท้
เสื้อลูกมันหลายบ้านเฮา
มันหยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน
อะไร
แนววัดอุณหภูมิ
โอ้โอ้
เจ้าสอไหลบ้านเจ้าบ่แม่นตีน้ำแม่นบ้านนอกครับเนาะ
ยิงใส่หัวนั่นเหรอ
เออเอาสมองมา คือดังแห้งแท้ สามสิบหกสามสิบหกของคุณยายเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ผ่านบ่ล่ะหมอ
คุณยายพอเพียง
พอเพียง
สามสิบหก จุดเจ็ด สามสิบหกนี่อยู่ในเกณฑ์ผ่านเด้อยายเด้อ
โอ้ผ่านอยู่ดี
จ้าผ่านแล้วเดี๋ยวคุณยายไปรับยาอยู่ ช่องสาม
เอาบ่ได้ตรวจเป็นบ่เบาหวาน
บอบอมือนี้เขาบ่ได้ตรวจเบาหวานเพราะว่าคุณยายได้ กินในห้องท้องมาแล้วเลือดมันมีน้ำตาลเขาบ่สามารถตรวจได้ขอบคุณหลายๆค่ะยาย
โอ้ โอเค ขอบคุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไอ เรียนเชิญคุณต่อไปเลยนะคะคนต่อไปเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ เรียนเชิญคิวต่อไปเลยค่ะ เรียนเชิญเอา ขันเต้นอยู่ที่บัดอี นี่บ่แม่นมาแต่ใส่นอกคือเป็นผมสีเขียวๆจังสัน ยาย ยายเอิ้นให้คอยได้นั่นมันเต้นอีหยังอีนั่นว่ามันเป็นบ้าตี เอ้า เออเออ อดบาเนี่ย
ห่ามึงนมกูแตกเบิด
<laughs> ว่าเป็นน้มเขาแตกบ่ละตี อดวาเนี่ยอดวาเนี่ย
เว้าค่อยๆเว้าค่อยๆก็ได้ก็ได้ยินอยู่
เออ
นายผู้เฒ่า
ขยับมาตรงนี้เลยค่ะขยับมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะซื้ออหย่างคะซื้ออหย่างคะ how อะ
What What
what uh how are you
Oh, my name is Good morning. I'm fine today. Thank you. And you?
Okay, I'm fine today and and you?
Yeah.
เออ I แบบ speak English Thailand โอเค
บอกได้จักหน่อยอยู่
<laughs> บอกได้จังหน่อยสิมาพากูบอกภาษาอังกฤษให้หยัง เจ้าน่ะมาจากเมืองนอกข่อยก็สิได้ตรวจสองอย่างไปนำเลยเพราะว่าตรวจเอ่อเต้านมแล้วก็ตรวจโควิดเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจลล้างมือซะก่อนตือ เดี๋ยวขออนุญาตพ่นเด้อ พ่นแอลกอฮอล์เด้อลูก
เน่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  คือจะมาเลยสงกรานต์แล้ว
บ่ คือพ่นคักแท้สร้างมันถอลาเดี๋ยวมันก็แห้งดอกออกใส่แดดนี่ เฮ็ดมาจักซีซี่เหรอนี่
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทบ่
สี่ร้อยสี่สี่
สี่ร้อยสี่ซี่ มันก็เป็นแกนๆจังซี่บ่แม่นเขาเอาบักนุนหยัดใส่ตี โอเคโอเค เดี๋ยววัดอุณหภูมิน้ำเลยจะได้จบ เครื่องมันแห้งเครื่องมันแห้งบ่ขึ้น คือบ่ขึ้นวะว่ามันเริ่มห้างแล้วบ่ เออเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เมียนมาแล้วเนาะ
สามสิบหกจุดสี่เด้อลูกเด้อโอเคหนูเอาถือใบอันนี้ไปพร้อม
ค่ะ ค่ะ
หนูถือใบอันนี้ไปยื่นโรงพยาบาลเลยว่าทางอสมหมู่บ้านให้มาตรวจเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเรียบร้อยลูกขอบคุณหลายๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิวต่อไปเลยค่ะ
หอดคิวยายละตี
ค่ะฮอดแล้วค่ะคุณยายเชิญนั่งนี่เลยค่ะโอ้ยมาเถ่าคักแท้นอ
โอ้ยลุกก็ยากนั่งก็ยาก
มีผู้มานำบ่ล่ะยาย
มากับสามีนี่แหละค่ะ
โอ้สามีป้าด
มากับสามี
มูเจ้าคือพากันเถ่าคักแท้
เขาก็ยังว่า
บ้านคอยตายเมื่อวานบ่เถ่าปานนี้
โอ้ย เว้าแล้วข่อยยังสิลืมอีกร้อยปีอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือสิอยู่โดนเถอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะก่อนอื่นนี่หนูจะขอชักประวัติคุณยายเนาะ
อะไรนะคะ
ชักประวัติ
ซัก
ชักค่ะชัก
ให้ข่อยซักเลยเตี่ย
บ่แมนบ่ได้ซักชักประวัตินี่ก็คือสิถามว่าซื้อหยังจังสีนะค่ะ
คือ ซื้อ ซื้อ
คุณยายซื้ออีหยัง
ลืม
ฮะ
ลืม
หนูนี่ถามว่าคุณยายนี่ซื้ออีหยัง
เอากะยังว่าลืม
เจ้าสิลืมได้จังใด
บอกคนไปเถ่าบอกคนไป
ลูกหลานเจ้าบ่บอกติ
แล้วมันไม่เข้าใจข่อยแล้วเนี่ยเท่า
ลูกหลานเจ้าบ่บอกติว่าเจ้าซื้ออีหยังเจ้าสิมาลืม
กะยังว่าลืม
ฮะ
ลืม
ซื้อลืม
ซื้อลืมแต่ไม่ได้ลืมชื่อ
อ๋อชื่อยายลืม
โอ้ ยจะเป็นโง่ ว่าเข้าใจย่ายได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยขอโทษขอโทษว่ามัน
เอา
หนูเป็นบ้าหรือคุณยายปึก
โอ้ยหัวจะแม่น
คุณยายน่ะสื่อสารบ่ตรงกับหน
ว่าแม่นดูอกเท่า
อืม
หน้าเขาคือลูกสาวเฮาแท้
อันนั้น อันนั้นผัวคุณยายบอก
เออครับ
พ่อก็ถามแม่น
ขา
เออครับ
ค่ะหน้าคือลูกสาวแม่ค่ะ
ดี
เออ
อ้อ
แมนอยู่บ่
แม่นหน้า
แม่น
เอ้า
คืออีตุก
อืม
<laughs> พี่ว่าแมนอีตุกอีตุกแม่คอย
เอาสิ
เอาบ่
เจ้าซื้ออีหยังเจ้าซื้อไม่ไงลืมแม่คอยซื้อตุก
โอ้
เอามันอันลูกสาวแม่นั่นซื้อตุก
เออ
โอ้โห
เออมันคืออีตุกหน้าเจ้าน่ะมันคืออีตุก
เออ
เจ้าอย่าไปว่าเด้อเออซื้อตุกกับซื้อทางมันถอตุกนะแม่คอยเจ้าจำคนผิดละล่ะยาย
อ๋อ จะปัญหามันคือกันเนาะเถ่าเนาะ
เออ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 โอ้ย
เออ
เออไปว่าไปโทษทีบเด้อ
เออ
คุณตาล่ะคะคุณตาคุณตาซื้อหยังคะ
บอกคนไปเถ่า
อะไรครับ
คุณตาซื้อหยัง
อะไร
เอา
เอาอะไรอะไรอยู่บาทนี่
เราบอกแล้ว
บ่แม่นแล้วหูหนวกติผัวเจ้า
บอกล่ะตาบอกแล้วอีกเทื่อนึง
เออ
หนูถามว่าตาน่ะซื้ออีหยังคะ
เออ คืออะไร
ฮะ
อะไร
อะไร
เราซื้ออะไรอะไร
อืม
อ๋ออะไรล่ะอะไรอะไรอะไรอยู่กลัว
เอ อ
พ่อใหญ่เบ้าบ่ดีปานใดพ่อใหญ่มันแขวเหลี่ยมเดียว
เป็นคนหูหนวก เฮ้ย
เอ้ ยจะแม่น
ผู้ให้ทั้งผัวทั้งเมียยังไปปึกอีกอยู่กูก็เงืดอยู่ดอก
โอ้ย เบิ่งกระควงคือแบบลิงบักโกนั่น
มือนี่
เอาก็สิบ่ถามนามสกุลนั่นเทีย
สิตรวจเลยก่อนอื่นเนี่ยล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน
เจ้าลืมนามสกุลได้แนวเนี่ย
เอาตีเออเออพอดีเราเคยลืมกรอกนามสกุลเจ้าซื้ออีหยังบาทนี่
บอกแล้ว
เออ
นามสกุล
บอกแล้ว
บ่ท่านบอกได้ยาย
ก็บอกแล้ว
เอา
บอกจังไดข่อยบ่ท่านได้เขียนอยู่เนี่ย
บอกคนไปเถอะ
ไอ้โอ้ยมันบ่เข้าใจข่อยอีกแล้วเดี๋ยวเดียว
บอกคนไปจังเสียกันน่ะ
บอกแล้ว
ซื้อนามสกุลเจ้านี่แหมซื้อเจ้าบอกแล้ว
โอ้
เออ
ยคือลืมนามสกุลนะบอกแล้ว
โอ้โอ้ย โอ้ยคือยากพูดนี่แท้เนาะ
โอ้ย กูมาเมื่อยน้ำ
ยายลืม
นามสกุลบอกแล
คอยเว้าน้ำเพิ่น
นามส้กุล
ว
เฒ่าคอยเว้าน้ำเพิ่น้
บอกแล วมือนี้หนูน่ะ
อดเอาแล้วก่อน
เออ
สิตรวจคุณยาย
ค่ะ
ค่ะต่อก่อนอื่นน่ะ
ค่ะ อืม
ล้างเจลแอลกอฮอล์ให้หนูก่อน
ล้างเกลียวบ่ได้ล้างมือเตี่ย
ล้างมือนั่นล่ะเอาไปลูบลูบใส่มือทั้งตาทั้งยายหนูก็บ่รู้ ว่าคุณยายสิมาแต่ใสอันตรายค่ะช่วงนี้
น่าจะคือลูกสาวข่อยอีหลีได้เดี๋ยว
บ่คือดอกบ่คือดอกจะไปหาเว้าลูกสาวเจ้าพูดมาพุงงามซ้ำข่อย
โอ้ยคืออีตุกคักเนาะ
เฮ้ย
คือกักตัว
โอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตพ่นสเปรย์นะคะ
โอ้ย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 ไม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ย
สเปรย์
โอ้ย สเปรย์อย่างมาคิวแทนคุณหมอ
เจ้าพ่นมีหยังคุณหมอ
บัตตาฮินี
อือ
วัดอุณหภูมิก่อน
อ๋อ
เนาะ
วัดไสล่ะ
วัดนี่แล้วสมองมองหัวเฮานี่
โอ้
คุณยายเคยไปห่างไปเส้นทันไปหยังบ่
โอ้ยายก็บ่เคยไปล่ะไปแต่ทงไห้ทงหน้า
เออมันจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ
เตี้ย
เอออันนี้มันกะสิบ่บ่เจ็บบ่เจ็บคุณยาย
เออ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 
ขออนุญาตนะคะ
เอื้อยย่านเอื้อยนะแม่ย่าน อ๋อ
เท้า เท้า
ยาย
เท้า
มันเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิซื่อๆมันโมเมนปืนได้เนี่ย
เขาไม่ได้ยิงปืน
อ๋อมันเสียงมันคือปืนแม่ก็ตกใจ
โอ้ยตกใจกะติช็อกไปเลยตีเจ้าก็เป็นบ้า
โอ้ย โอ้ย
ว่าขึ้นวะ
มันคือบ่ขึ้น
เอาไม่จักรอบกันนะคุณหมอ
ถ้าแม่ขึ้นให้เอาบ่ลูก
ว่าแมนคนละขึ้นคนละขึ้น
อ๋อคนละขึ้น
คุณยายนั่งลงก่อนค่ะ เดี๋ยวขอวัดอีกรอบนึงนะคะ
โอ้ย
เออขึ้นแล้วบาทนี้
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยอหย่างล่ะลูกล่ะ
ไม่หยังละหมอ
ผู้อื่นเขาคือสามสิบกว่าหนึ่ง
อ๋อ
เจ้าหกสิบห้าแม่ยาย
โอ้ยมันบ่แม่นดอกวัดไม่ดู
องศาเจ้านี่แม่มีขิงหอนแล้วบ่ได้บ่ได้
ห่วย
หันมันขึ้นแบบนี้น่ะ มันต้องตรวจตรวจอันนั้นครูไปนะมันยังสีได้ผลอ่าต้องตรวจฉี่
เท่าเอ้ย
ตรวจขี้
แมนคุณยายเอาขี่มาบอ
บ่แล้วก็บ่ได้เตรียมหยังมาจักอย่าง
เออเออบ่เป็นอย่างทางเอ่อคลินิกเฮานี่ทางเอ่ออสมเฮานี่มีตลับขี่
เออ
นี่เป็นตลับขี่ให้คุณยายไปขี่ขี่แล้วปิดฝายังให้เรียบร้อยเด้อยายเด้ออย่าให้มันทรงกินโชยมาเด้อ
เออ เออขี่เลยบ่ละ
เอาไปไป แมนขี่เลยค่ะ
ขี่เดียวนี่เตี่ย
จ้า
โอ้
ขี่แล้วแล้วเอิ้นหนูเด้อยายเด้อหนูพิมพ์ลายซื้อถาค่ะ
ยังมาเท่ายังมายังมาเท่า ออกไปเท่า ออก ซิจังน้อยซิ
คุณยาย
ไม่ยัง
เจ้าขี่อยู่นี่ได้จังใด คอยก็ว่าอยู่มันขึ้นเหม็นเหม็นมันขี่อยู่นี่บ่ได้คุณยายของน้ำโรงพยาบาลเฮาก็มีอยู่ค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ก็บ่รู้ แล้วแล้ว
อ้าว
ก็ว่าขี่เดียวนี้เลยบอกก็ว่าแม่นั่นเดี๋ยวนี้
<laughs> คุณยายกับบ่ปองเนาะเจ้าจบปอใดนี่เจ้าก็บ่รู้เรื่องอย่าเอามาไก่ข่อยไหล
เอา ยายบ่ได้ แล้วแล้ว
อุณหภูมิเจ้ามันสูงเด้อ
เอาตรวจเบิ้งบัดนี้
ถ้าขี่ ถ้าขี่เจ้าเหม็นนี่แสดงว่าเจ้ามี
โอ๊ยขี่มันก็เหม็นเป็นธรรมดาล่ะมันต้อง
ผลเด้อเนี่ย
เออ
ซีม
ที่ผีติ
ซีมขี่
ยิ้ม
เอาหมอซีม
มี ขี้เจ้าคือเป็นก้อน
ขี่ตั้งก้อน
เออเออซิมซิมเบิงลองซิมเบิง
ซิมเบิ่งขี่ย่ายดอกว่าเป็นขี่ผู้อื่นดอก
เออ
โอ้ย
ขี้เจ้าคือบ่เหม็น
เอา
อืม
ผู้เฒ่าคนกินผักกินหญ้า
อืม โอ้ย โอ้ย
เป็นยังไงล่ะล่ะ
ยายให้ซีบยายบ่ได้ให้กิน โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะ
ยายขี่เจ้าคือเบงซี่
ยายบอกให้ซีม
มันเป็นจังไดล่ะมันเป็นจังได
โอ้ย
มีหอนได้บักพีก
โอ้ย
ยาย
โอ้ย
บ่ได้แล้วขี่เจ้าขี่ท้องเสีย
โอ้ย
จะไปกินบักม่วงแม่นบ่
แม่น
โอ้ยโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขี่เจ้าขี่ท้องเสีย
เนาะ เป็นได้แล้วบัดนี้
เพราะฉะนั้นแล้ว
ผลตรวจผลตรวจ
ผลตรวจนี่ถ้าเป็นขี่รสชาตินี่
อ่ะ
ตามที่เคยสัมผัสมาเนาะขี่รสชาตินี่จะเป็น ผล เลือดบวก
ว้าย
เอ้า
ทำไมมันเป็นเลือดบวก
เลือดบวกนี่ต้องเป็นเอดได้ยาย
แม่นมันก็เป็นจังสั้น
ว่าแม่นเจ้าสามซ้อนมาตีตะกี้
บ่ล่ะ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกเจ้าแต่งโตสิ่งปะนี่ไปเบิ่งดู พุ่นน่ะ ว้ายใส่เก่งสีแดงอย่างดีใส่ล็อกในพร้อมปานสิบ่ขี่จักเทียแท้ แล้วคุณตาล่ะคะ
เอาคุณตาก็ต้องตรวจบ่เดี๋ยวนี้
คุณตาต้องตรวจด้วยเนี่ย
เอาคุณตาคุณตา
เอาวัดอุณหภูมิซะก่อน
โอ้ย คุณตา
โอ้ยมาเถ่าคักแท้เนาะยายโอ้ยยาย
โอ้ยโอ้ ย
ไม่ไงนี่ก็บ่เบิ่งเอาเมียจากของกูละนาย
โอ้เฒ่าเอ้ย
โอ้ย กูเลยสิบ่ได้อัน แค่บ้านน้ำมูกูเลยสิได้ไปวัด
เออเออ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจคุณตาด้วยค่ะ
อ๋อเห็นหัวข่อยมันดีๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ คุณหมอ
สาม สามสิบ
เป็นจังไดล่ะคุณหมอ
สามสิบหกจุดสองค่ะสามสิบหกจุดสองปกติค่ะคุณตา
โอ้ย อ๋อ อ้าว
เดี๋ยวหนูสิสรุปให้ว่าคุณตาคุณยายนี่เป็นหยัง คุณยายมีผลผลเลือดบวกเนาะคุณยายมีผลเลือดบวกนะคะเดี๋ยวหนูจะจัดยาให้กินตามเวลาเนาะยายเนาะเพื่ออาการจะดีขึ้นราคาคุณตาผลเลือดปกตินะคะเฮาบ่ต้องเห็นอย่างเฮากลับบ้านได้ปกตินะคะคุณตาขา
เออ แล้วแม่สิเศร้าบ่ล่ะล่ะ
เศร้าอยู่ค่ะคุณยาย
หมอแม่สิเศร้าอยากอยากเทียบ่ล่ะ
คุณยาย ก็คุณยายขี้เงียนน่ะ
โอ้ยมันมันไม่ขี่เหม็นอย่างเดียวมันขี่เหียนตัวนี้
โอ้ยขี้เงียนบ่ได้ขี้เงียนตัวยายเจ้าขี้เงียน้
โอ ย
คอยว่าอยู่เจ้าคือแต่งโตสิ่งผิดบ้านผิดเมืองเบิ่งไม่ไงเรามาตรวจอันแรกๆแน่
เออ
เอ้ยนมย่านกูเป็นบักบวบห่าง
โอ้ย
เบิ่งเจ้าที่บัดนี้แต่งโตสิ่งนมตั้งเต่าดากงอน ผมแดงผมหยังหุ่นดี ผู้เฒ่าบ้านใดเออคอยก็ว่าอยู่พันไม่ไงนั่นเฒ่าหยาบยางอยู่กนเขี้ยบักบวบห่าง
แม่มักแต่งจังสี ว่าสัตว์ข่อยบ่ได้ผัวดอกอีนั่นก็จะว่าห่างจะว่าเคยถือยักเทือบ่บู
เออ
เออ
นี่
เออ
บัดนี้ยายเมื่อบ้านได้ไป
เมื่อได้แล้วค่ะคุณยายคุณยายเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกบิลให้แล้วคุณยายไปรับยาเด้อ
ออกบิน
ออกบิน
ยายบ่มีปีกยายคือสิบินได้
ออกบิลใบเสร็จยายเจ้าอย่าปึกหลายเจ้าอย่าโง่ปะนั่น
อ๋อ ยายก็บ่ได้เรียนหนังสือ
เอามัน
นี่เอาบิลไปยืนหลักก็มารับยา
รับยา
ช่องสาม
ก็ไปไปไกลแท้
บอกไก่ช่องสามยางไปนี่ละเลี้ยว
ปาด
โอ้ยก็ว่า
ซ้าย
บ่
มันตึกมาลีนนท์ผู้เดสองสามหุ่นน่ะ
โอ้ เฮ้ยไปไกลเถอะ
ช่องสามนี่ช่องสามนี่นี่ช่องสามนี่
ช่องสามช่องรับยา
ช่องสามรับยา ใช่ค่ะ
เออ
โอ้ยก็ว่าให้กูไปไกลพุ่นน่ะ
นั่นล่ะโอเคเด้อคุณยายขอบคุณหลายๆค่
ไปก่อนเด้อคุณหมอ
ครับ
ะเทื่อสิ
แห้งเว่าแห้งเถ่าได้เดี๋ยวนี้
ตรวจแล้วเบิดมือเบิดเว้นกูละเมียเท่าตายอยู่หูว่าสิป่วยสิเป็นโรคเป็นอย่างจังว่าส่งลูกส่งหลานเรียนแพทย์เรียนหมอหอดยามกับมันยากน้ำกูกูละนายพวกผู้เฒ่าว่าอยากยากซะล่ะทั้งหูตึงหูหนวกหันว่าอีมาตรวจอีแหลกๆคือกันอีเฒ่าๆอีเว้าก็บ่รู้เลียงกูบอกว่าอย่ากินเขาอย่ากินเขาไปจะแตกแม่มันอย่างก๋วยเตี๋ยวบูกุยโต๊บเอาจักบาทอยู่ฮะว่าละกูศูนย์หันว่าอีฝรั่งไงหนังคือกันเว้าบ่รู้เลียงเจ้าของเว้าไทยได้วากวากอยู่สิมาส่วนกูบอกภาษาอังกฤษปานกูเก่งปานกูได้เรียนมาภาษาอังกฤษก็ได้ ตายได้ไหม พากันตายเบิดโหลดว่าพี่น้องกูดอกแค่นี้